แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับเคลียร์แป๊บหนึ่งตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหมครับลุย เริ่มนะครับเริ่มแล้วนะครับ จัดไปครับ
ใครครับ
ล็อต สุดท้ายแล้วล็อตสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีแล้วนะ
ก็ถามคนที่นั่งนี่ดิ
ครับไม่มีเพิ่มไม่มีเติม
ว่าถามอะไรไม่ทาล่ะ
นะครับ จบแล้วจบเลยนะครับตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วนะครับรางวัลออกเป็นว่าเล่นคอยดูนะครับ
เขาบอกมันแคบ เดินหนีแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเขาไม่นั่งอยู่นะกลุ่มนี้เขาไม่นั่งหรอก เดี๋ยวเขารู้เขาเก้าอี้มันก็เถิบไปโดยปริยาย
ใครยังไม่ได้ร่วมลุ้นกับเรานะครับไปที่ขวามือก่อนนะครับขวามือก่อน
คนมันเกะกะมันก็ยกไป
นะครับไปซื้อบัตรกันเลยครับซื้อบัตรกันเลยนะครับ
มันก็ยกเองอะ แล้วเนี่ยที่นั่งที่ไหนฮะ
รถจักรยานข้างหน้านี่ออกหมดนะครับจักรยานแล้วก็รางวัลใหญ่นะครับ
เนี่ยดูหน้าได้พวกนี้ไม่มีนั่งหรอกเดี๋ยวอยู่หน้าเวที
รางวัลใหญ่ที่เราหวังอยู่
เดี๋ยวหายหมด
ผมไม่รู้ว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่เออหรอก
แต่มีออก1 คันนะครับวันนี้นะครับอันนี้ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่าออก1 คันแล้วก็จะมีตู้เย็นด้วยนะครับตู้เย็น
แม่เล็กไม่ได้ไปห้างเหรอ
นะครับเพราะว่าเหลือแค่2 ที
แม่เล็กไปห้างเปล่าคะ
นะครับ
ไม่ได้ไปใช่ไหม
คืนนี้เป็นคืนที่5แล้วนะครับ ครับ ถ้าผ่านพ้นไปเหลือ2 คืน
อ้าวนั่งเลยค่ะ
ตู้เย็นของเราต้องออกแน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทีวีนะครับทีวีก็เหลืออีกหลายเครื่องเลยนะครับ
เตรียมตัวทาปากยัง ทาปากแดงๆหน่อยลูกจะ 3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งอีกแล้วเหรอ
อยู่ที่ห้างบอก3 โมงบ่าย 3ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่บ่าย4 โมง
ไป4 โมง
4 โมงฝ่าด้วย
4โมงกว่าจะได้มาอีก
อันนี้บอก 3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มก็กลายเป็น 3 ทุ่ม
ขึ้น 4 ทุ่ม4 ทุ่ม
ดีไม่ฟันเหมือนที่เที่ยงคืนรุ่นนั้น
ดูไป <laughs> แม่ต้อยก็บอกว่าไม่ต้องรีบหรอกเที่ยงคืนค่อยมา
ไม่เหมือนปีกายปีนั้นอ่ะเที่ยงคืน
ฮะเที่ยงคืนใช่ไหม
กลับบ้านตี 3
นะครับซื้อบัตรกันนะครับร่วมบุญกันนะนะครับ
สวัสดีค่ะ
หน้าที่ของเราก็เชิญไปแล้วนะครับ
เมื่อกี้ไปห้างป่ะเนี่ย 3 ทุ่มครึ่งนะ
แล้วนะครับ
ป้า
ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้หยุดงาน
เที่ยงคืนแล้วกัน
ครับผม
3 ทุ่มครึ่ง ลูกบอก 3 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวมา3 ทุ่มไม่รู้จะ4 ทุ่มอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้นอน
เที่ยงคืนใช่ไหม อยู่เที่ยงคืน
เพราะว่าเขาจะได้ให้คนทำบุญไง
ฮะ
ให้คนทำบุญ
ให้คนทำบุญก็ไม่ให้นักร้องขึ้นก่อนหรอก
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวกะเหรี่ยงจะมาเพื่อนน้องนัน วันนี้ที่นี่กะเหรี่ยงเยอะ ไม่รู้จะมาเปล่า
เข้ามากะเหรี่ยงทั้งนั้นเลยนะ
กะเหรี่ยงนะเดี๋ยวเขาก็มา กะเหรี่ยงเขาก็ชอบทำบุญนะ
1 2 3 4 5 6 7
กะเหรี่ยงนั้นน่ะ
เตรียมตัว ทาปากแต่งหน้ายังคะ 3 ทุ่มครึ่งนะ
ได้
3 ทุ่มครึ่ง ไม่รู้อ่ะใช่เหรอ 3 ทุ่มครึ่ง
ครับผมครับถ้าชอบตรงนี้มีจะขันนะมีฉลากให้ร่วงหน้าซ่อมไหม ครับ มันเป๋ ครับมันเป๋แถวออกเป๋
วันนี้เขามีมือปืนมาด้วยนั่งเรียบร้อยใช่
แถว ไปรู้ว่าแถวของท่านด้านหน้าไม่มีฉลากให้ล้วงไปแถวที่มันมีนะครับ
นี่ส่วนมากก็มาจากห้างอะค่ะ
รู้สึกว่าหลุดโจรหลุดโจรนะครับตรงบริเวณขวามือของท่านซ้ายคณะกรรมการครับ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแม่ชัชออน
ไปล้วงทุกคนนะครับ ครับท่านก็ล้วงที่หลังก็ล้วงก่อนท่านก็มีก็ดวงดีนะครับ
หนูรักกะเหลี่ยง
ก็ขอความ
กะเหลี่ยงราชบุรี เออ ยินดีค่ะ รักเหมือนกันค่ะ สามทุ่มครึ่งนะ ลูกบอกสามทุ่มครึ่งนะ อยู่ที่นู่นบอกว่าบ่าย 3ขึ้นแล้วขึ้นเป็นไง4 โมงเย็น <laughs> เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ไม่ได้บอกไม่ต้องรีบมาหรอกเที่ยงคืนก็ขึ้น
แถวของท่านมีช่องให้ล้วง
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่มี
สามทุ่มครึ่งจ้า
มาถึงนานยัง
นานแล้วค่ะไอ้กลุ่มเนี้ยอันนั้นไม่ยอมไปไหนกันเลยนะเกาะกลุ่มกันแน่นเลยนะ
ใครบอกเขาไปไหนตอนไหนมาแล้ว
แถวแต่ช่องให้ล้วงมีแค่6ช่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้
จริงอ่ะ
เพิ่งมาถึงนี่
เหลือ นะครับ
<laughs> ใช่เหรอ พี่เห็นหมูแดงตั้งนานแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกนะ
ทำไมคะ
ไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกที่นู่น
ไม่ ได้ถ่าย
แต่จะถ่ายที่นี่
ที่นี่มืดตึ๊บเลย
ใครที่ถ่ายแล้วห้ามถ่ายนะ
เออใช่ เออจำหน้าไว้ด้วย
อยากจะเห็นแถวสวยๆเหลือเกินครับเห็นแถวสวยๆเป็นแนว1
<laughs> สวัสดีค่ะ
2 3ครับ ครับ
สามทุ่มครึ่งนะ
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไม่รู้ว่าแถวไหนเป็นแถวไหนดูไม่ออก
แต่
ครับ
วันนี้บอกว่า บ่าย 3ใช่ไหมที่นู่นน่ะ ขึ้นมากี่โมงแล้วอ่ะพี่สวัสดีค่ะ ขึ้นมา4 โมงครึ่ง4 โมงฝ่าแล้วนะ
นะครับข้างหลัง
นี่บอกสามโมงครึ่งสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกัน แม่ต้อยบอกว่าไม่ต้องรีบมาเที่ยงคืนก็ขึ้นก็ได้ <laughs> สวัสดีค่ะคุณด้อง
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ของรางวัลของเราเยอะเหลือเกินของ
สวัสดี
สวรรค์แม่ใหม่แม่ใหม่
ชำร่วยเยอะแยะมาก
ใช่ตามมาจากห้าง จำได้เมื่อกี้เราถ่ายรูปไปแล้วนะ
ใครเป็นผู้โชคดี
สามทุ่มครึ่งนะคะ ดูว่าจะใช่หรือเปล่า
ใส่หรือว่าเอารถ
วันนี้ที่ห้างบอกว่าบ่าย 3
โอ้โห
ขึ้นมากี่โมงวันนี้ 4 โมงฝ่า
ทุกคัน มีกุญแจมือหนึ่งด้วยมีแต่มือหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรลูกน้องนันรอได้แม่น้องนัน
แม่ต้อยบอกไม่ต้องรีบมาหรอกเที่ยงคืนค่อยมา
มีแต่รถมือหนึ่ง
<laughs> ประชดไง
ครับ
ร้อนมากนะ
ครับ
เมื่อตอนเช้าตอนกลางวันกับกลางคืนนี่คนละเรื่องเลยนะอากาศ อยากให้เป็นถ้าเป็นแอร์นะจะไม่ว่าเลย จะขึ้นกี่โมงก็ได้
เป๋ไปแล้ว
ร้อนมาก เป็นไง หนาวอ่ะเจ้านี้ หนาวเหรอ่ะใส่เสื้อเป็นสองสามตัว
คนนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ไม่ทำไมนั่งแค่สองคน
จะแปลงไหมเอาฉลากมาใส่กับแปลงแถวที่7หน่อย
มากันกี่คนเนี่ย มาด้วยกันป่ะวันนี้หรือมาเจอกันที่นี่ เดี๋ยวนี้สาวไปอยู่นู่นแล้วเหรอ ไปอยู่บ้านหรือว่า
พอต้องต่อ
แล้วใครเลี้ยงหลานนะ ย่าเขาเหรอย่าเขาเลี้ยงหลาน
โทนมาหน่อยนะ
หลานน่ะ แล้วใครอ้าวยายดิ ยายเลี้ยงก็ป่ะ เหรอ หลาน อ๋อยังมี เอา ใครอ่ะ
ลูกชายว่าลูกชายเดินไปนู่น
เราก็นึกว่าคนนี้
สุดท้ายไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับออกแล้วออกเลยนะครับของรางวัลนะครับออกต่อเนื่องข้าวสารก็รออยู่นะครับใครอยากจะเป็นเจ้าของข้าวสาร2 กิโลหอมมะลิอย่างดีนะครับ อ้าวหกแถวนะครับหกแถวนะหกแถว
เราต้องเบียดจากข้างหลังมาครับอย่ามาเบียดข้างหน้านะครับ
แถวนี้ ต้องเอากระมังมาใส่แล้วแถวนี้ต้องเอากระมังมา
ครับก็ขอความกรุณานะครับ
ครับผมไอ้พอมีมาม่าสักลังไหมแถวเนี้ยแถวที่เจ็ด
ต้องสต็อปข้างหลังก่อนครับข้างหน้ามาแล้วก็ให้เข้ามาก่อน
ครับผม ครับ
แต่ข้างหลังสต็อปไว้เลยอย่าให้มา
ครับปัดครับปัดเข้าครับต่อหลังเลยต่อหลังเลยนะครับขอความกรุณาเนาะครับขอความกรุณาครับผมจะได้เป็นระเบียบแล้วก็ไวนะครับ
ใช่
เอาอย่างนี้เนาะคนไทย
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือนะครับ
ครับ คนไทยเราบอกง่ายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ขอความร่วมมือนะครับ
นะครับ มีวินัยอยู่แล้วคนไทยเรานะครับ
เห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วย
เห็นใจครับผม หกแถวนะหกแถว
คืออยากให้เป็นระเบียบนะครับมันก็จะได้ไวขึ้นเนาะ
ครับผม โอ
ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
้สุดยอดแล้วครับสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมนะครับ
ขอบคุณ
ขอที่เกียรติเริ่มละลายแล้วเหลือหกแถวแล้วตอนเนี้ย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลย
ครับ ถ้าไม่ละลายนี่จะเอามาม่าใส่กระมังให้ดู
ต้องบุญ
ครับ
ได้เชิญได้เนาะเชิญนะพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลย ครับเหลือหกแถวแล้ว
ท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะเรียนเชิญเลยจากพี่น้องจ๋ามาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับเชิญนะ เชิญนะครับเชิญนะครับทุกท่านเนาะ เรามาทำบุญร่วมกันนะครับเชิญได้นะ เชิญจ้าเชิญจ้าพี่น้องจ๋า ทำบุญร่วมกันก่อนนะครับเชิญเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันนะครับมาติดพระป่าสายสวรรค์ร่วมกันเนาะเชิญได้นะครับทุกท่านนะ มีโอกาสแล้ว เรามาสร้างบุญสร้างกุศล อ๋อนี่ไง พี่นันนะมาแล้วนะครับนักร้องเราของคืนนี้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะครับปากหวานก็เพราะยันประสิทธิ์แล้วเนาะ เชิญนะครับ โอเค นะ อ่ะมาร่วมติดพระป่ากันก่อนเลย มาแล้วเนาะ ได้ นะครับพี่นางอนันต์มาแล้วนะจ้ะสาธุนะพี่นะเอามาติดพระป่าก่อนเลยพี่ จะแบงค์สีอะไรก็ได้เนาะ เชิญครับเชิญครับทุกท่านเนาะ นะฮะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันนะครับเรียนเชิญได้เนาะใครจะติดพระป่ามาเลยนะครับติดพระป่าสายสวรรค์ทานน้ำใจเชิญนะ เชิญนะครับ เชิญได้เลยครับติดพระป่าเชิญเนาะโอ้ย นะครับพี่นันอนันต์มาติดพระป่า 500 บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเนาะนะครับสาธุสาธุด้วยนะพี่นะ นะครับเอามาติดพระป่าไว้500 บาทนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ เรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันก่อนนะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันเนาะเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะ มีโอกาสแล้วมาทำบุญร่วมกันนะครับเรียนเชิญได้นะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ตั้งจิตกันมาแต่ไกลตั้งใจกันมาจากบ้านเชิญเลยจ้ะเอาใครจะลงนะ ตรงไหนเอ่ย ปัดห่างแถวมาทางนี้หน่อยจ้า ถ้าจะลงนะ ดูห่างแถวให้นิดนึงนะครับจะได้ไม่ขวางทางบุญคนอื่นเนาะเชิญเชิญนะครับพี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญที่เคารพนะมีโอกาสแล้วเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
ตลาดหรือว่า
เชิญได้นะฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตมอบไม้สายสวรรค์ให้กับท่านผู้ใหญ่น้อยนะครับจะได้
เดี๋ยว
ประชาสัมพันธ์กันอีกสักคนหนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ
ตอนนี้น้อง ไปทองคำมาครับแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปกราบนมัสการท่านพระครูสิทธิวรวัฒน์เดี๋ยวผมให้มามอบจักรยานให้พี่
จักรยานเข้ามายังจักรยานเข้ามาก่อน
อ้าวใครได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวให้น้องอนันต์เป็นผู้มอบให้ครับ
เข้ามาข้างในก่อนครับมาตรงนี้เลยมาอยู่ตรงนี้เลย
ครับผมนะครับ เดี๋ยว จักรยานเบอร์ที่เท่าไหร่นะ เบอร์ที่25ใช่ไหม เบอร์ 25 เดี๋ยว
อ้าวพัดลมออกอีกแล้ว
พัดลมออกอีกแล้วของใครพัดลม
ออกอีกแล้วมาตรงนี้เลยครับจักรยานมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวจัดสถานที่ให้เหมาะแล้วก็ถ่ายรูปหน่อย
เอานี่ออกไปก็ได้
เนี่ยเอามุมไหนก็ได้เอามุมไหนก็ได้
เอา
เอาลังออกไปลังหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้อนันต์มาแล้วก็เดี๋ยวให้มอบตรงนี้
จักรยานมาตรงนี้ครับจักรยานมาตรงนี้เลยเดี๋ยวน้องอนันต์จะเข้ามามอบให้นะครับสำหรับคนที่โชคดี
เดี๋ยว ให้เจ้าของนะครับ
ที่คนนี้น้อง
พัดลมของใครเอ่ย แล้วจักรยานของใคร
พัดลมจักรยานของคนนี้
เดี๋ยวรบกวนยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมประกาศจักรยานแล้วออกมารับตรงนี้นะพัดลมก็เหมือนกัน
พัดลม
สองรางวัลแล้วครับเดี๋ยวให้น้องอนันต์ พัดลมนี่พัดลมคนไหนได้พัดลม อันนี้มายืนอยู่ตรงนี้จัดลำดับให้หน่อยแล้วก็เอาทางออกให้หน่อยตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
โทษนะคะ
เครื่องบดออกไปแล้วเอ้าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องอานันต์ไมค์ทองคำยังไม่ได้แต่งตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวรอขึ้น
โทษค่ะ
นะครับพอดีไปที่เวที พอดีโชคดีน้องได้มอเตอร์ไซค์มามอบให้หน่อยเอาได้จักรยาน จักรยานอ้าวคนไหนได้จักรยานเชิญ นี่คันนี้ใช่ไหม อ้าวของเรามีใครถ่ายไหม อ้าวถ่ายมุมไหนถ่ายมุมไหนเอามุมไหนลูก เอามุมข้างหน้า เอากล้องไหนกล้องไหน อ้าวมองกล้องด้วยอ้าวพวกเรา ขอบคุณน้องอนันต์ไมค์ทองคำนะครับ
สำหรับคนที่ได้พัดลมมาพัดลม
อ้าวอีกหนึ่งท่านจูงไปเลยเจ้าหน้าที่ช่วยกันจูงออกไป เจ้าหน้าที่จูงออกไปพัดลมหนึ่งเครื่องน้องอนันต์อีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวต้องรีบไปแต่งตัวนะครับเพราะว่าน้องอนันต์ขึ้นเวที
ขึ้นเวทีนะครับ
อ้าว
นี่คือ
อ้าว
มองกล้องครับมองกล้องนะ น้องอนันต์มา
อ้าวใครเป็น FC ใครเป็นแฟนคลับของน้องอนันต์ไมค์ทองคำเจอบนเวทีเลยนะครับ เอามาม่าไปกินสักห่อไหม โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก อะไร เอาแล้วแต่นะแล้วแต่ เพราะเดี๋ยวน้องต้องไปเตรียมตัวขึ้นเวที
ถ่ายนี่ค่ะขอน้อง
ครับใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ
แตกแถวนะครับแตกแถวอีกนะ
อ้าว
แตกแถวนะแตกแถวนะ
โอ้โห
เห็นคนหล่อมาไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรเราให้อิสระน้องๆเอาตามเอาสมควรแก่เวลานะครับเพราะว่าน้องเดี๋ยวน้องต้องไปเตรียมตัว แล้วก็ แม่ยกนั่งรอด้านหน้าเต็มเวทีแล้ว
สาวๆใหญ่กรี๊ดเลย
อ้าวโอเคโชคดีมีความสุขนะครับเดี๋ยวน้องต้องไปเตรียมตัวโทษทีนะ ถ้าเกิดใครว่างพาน้องนำหน้าน้องหน่อย นำหน้าน้องไปเวที พี่ รบกวนพี่บรรชัยด้วยโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวให้พี่บรรชัยที่ดูแล
เจ้าหน้าที่นะ ครับฝากด้วยนะครับ สลากการกุศลของเราด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่ามันเกิน
ครับบางที ใช่เพราะว่าล้วงห้าซื้อบัตรมาห้าแต่ล้วงไปเจ็ดเจ้าหน้าที่ของเราอาจจะสับสนได้ บางทีมันติดกันข้างในเนาะไม่เป็นไรครับ ใช่ครับ
ช่วย
ติดครับติดเพราะว่ามันเป็นสลากใหม่ที่ ทำมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ ศิลปินที่จะมาขึ้นเวทีคืนนี้นะครับน้องอนันต์ไมค์ทองคำนะครับซึ่ง ถือว่า 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ย5 วันที่ผ่านมาน้องอนันต์นี่ถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นกันเองมากเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มาสลักปกติถ้า ศิลปินคนไหนมาที่ตลาด
มาทำงานนี้เลย มาติดพระบาทร่วมต้น มาตั้งกุศลร่วมกันก่อนนะครับเพราะว่าบุญกุศล
ภาพอาจจะมืดนะคะเพราะว่าแสงน้อยค่ะ
จะได้นำเอาติดตัว
พอดูได้นะไหมเนาะ
นะครับใครจะถวายสังฆทานนะเป็นสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเป็นดา นะฮะก็เรียนเชิญได้ หรือว่าในส่วนของพี่น้องที่
อาจจะมี พระบาทการกุศลนะครับเราลงน้ำเมตตาให้ด้วยนะ พระบาทการกุศลเนี่ยเราลงน้ำเมตตาให้ด้วย
ไลฟ์สดค่ะขอโทษที
แบบสบายสบาย มาแล้ว
เข้าข้างหลัง
เมื่อวานนี้น้องลำไยก็ลักษณะเดียวกัน น้องลำไยลักษณะเดียวกัน
หน้าเวทีไลฟ์สดค่ะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้
แล้วไปทางไหนดี ต้องไปอ้อมข้างนอกเลยเหรอ ร้อน
ว่าเป็น วันหยุดและพรุ่งนี้พักผ่อนด้วย บางทีบางครอบครัวพาลูก
ต้องอ้อมค่ะเขาไม่ให้เข้า เดินอย่างเร็วค่ะ ภาพเบลอนะคะเดินเร็วด้วยแล้วก็ ร้อนก็ร้อนค่ะ ยุงก็ตัวเท่าช้างค่ะ
ในส่วนของ
กลางวันเมื่อกลางวันนี้อากาศ ผิดกับกลางคืนนะคะ
จะร่วมบุญร่วมกุศล ทางด้านของ
อาจจะได้ยินเสียงหอบบ้างขออภัยนะคะ เดินไกลค่ะ
ขยับมาทางด้านนี้หน่อยจากคุณพี่นะฮะ มันก็ได้ไปขวางคนอื่น
เดี๋ยว ตอนน้องร้อง ไม่ได้เปลี่ยนอีกเครื่องนะคะ เครื่องนั้นชาร์จแบตไว้เต็มร้อยแล้วค่ะ เครื่องนั้นน่าจะชาร์จกว่าเครื่องนี้ค่ะ เหนื่อย แป๊บนึง เดินอ้อมไกลค่ะ
เพราะว่ามันจะช้ากับคนข้างหลังนะครับ
ได้ครับ
ก็เข้ากันเข้าใจกันอยู่แล้ว
นี่รางวัลก็ออกเรื่อยๆนะ
ออกเรื่อยๆรางวัลออกเรื่อยๆนะครับ
มีเล็ก มีกลางมีใหญ่จักรยานก็ออกไปกี่คันแล้ว จักรยานออกกี่ อ๋อจักรยาน3 คันนี่ก็เหลืออยู่ประมาณ 6-7 คันนะจักรยาน
ออกครับคืนนี้ออกหมดเลย
แล้ว Honda Wave สีแดงกับจักรยานไฟฟ้า3 คันบนเนี้ย1 ใน 3นี้ต้องออก
แน่นอน
ถ้าไม่ Honda Wave ก็จักรยานไฟฟ้า
ออกแน่นอน
ครับซึ่งเราเองเนี่ย บอกไม่ได้ว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานหรือไอ้นี้แต่ว่าออกแน่นอน
ออกแน่นอน
เราไม่รู้เพราะเรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
เพราะวันนี้เป็นคืนที่5ของงานแล้ว
ครับผม
ของทุกชิ้นเราไม่เก็บไว้นะครับออกให้หมด
ครับผมตู้เย็น
ตู้เย็นก็ออกครับอยู่ในตู้แล้วตอนนี้
ทีวี
อยู่ในตู้แล้วครับ
นี่ตกลงแล้วสลับเพิ่มรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้ว
ต่อไปเนี่ย ไม่มีเพิ่มแล้วนะแจกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
พี่อ่านหน่อยมันมีไฟฟ้าอยู่ข้างหลังไหมเนี่ย
ใช่
จักรยานไฟฟ้ายังไม่ออกออกจักรยานธรรมดาเบอร์34จักรยานเบอร์34
เจ้าของ
ยกไปเลยโอ้นู่นกาต้มน้ำร้อนอยู่นะครับเอ้าเบอร์34
เหนื่อยพูดไม่ออก
เบอร์34
ดูภาพไปก่อนนะคะ
เอาเบอร์จักรยาน34ออกไปมอบข้างนอกเลยครับ
เอาเบอร์34นะ
ต้นอะไรยังรับสมทบนะคะติดต่อแม่วันดีได้ค่ะ
34ไปมอบให้
มีลาสมายมาขายด้วยค่ะ
อ๋อได้
สวัสดีค่ะแม่บุษกร สวัสดีค่ะเมื่อกลางวันไปห้างป่ะคะ กลางวันไปห้างป่ะคะ
ไปค่ะไปมาถึงตี 5
เหรอ โอ้ยร้อน จะเป็นลม เดินตามลูกไปนู่นอ้อมไปอ้อมมา
เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปรบกวนถ่ายตรงที่มีสลากด้วย ถ่ายรูปให้ติดตรงมีสลากเอาเชิญเจ้าของจักรยานมาตรงนี้เลยครับ ข้างนอกนะแต่ว่ามาตรง ใครเป็นคนถ่ายรูป ไป
พัดไม่อยู่เลยนะอ๋อ ที่ห้างโอ้โหอากาศคนละเรื่องเลยว่ากลางวันกลางคืน ห้างนั่งสบาย อากาศคนละเรื่องเลยนะใจกลางวันก็อีกอากาศ กลางคืนที่ตับแตกเลย
34
เนาะ
อ้าวเชิญนะเชิญเลยครับ
ขอไม่เดือนเมษาขอเป็น meeting หรือที่อยู่ในห้องแอร์เหอะ แม่จะเป็นลมกันแล้วเนี่ย
ไหนจักรยานถึงไหนแล้วจักรยานออกไปแล้วนี่บอกให้มาถ่ายให้มันติดฉลากการกุศลเนี่ย
ก็ได้พักแล้ว
มันไม่ได้ยิน
ได้พักอีกหลายวันน่ะ เราจะเจอลูกวันที่8อ่ะ
เชิญเลยรบกวนเดินมาถ่าย
ฮะ
ให้มันติดคำว่าสลากการ
มีแต่ไอ้นั่นน่ะมีแต่ถ่ายไกลๆเตะกันไปเตะกันมาไม่รู้ใครเป็นใคร
ด้วยนะครับขออภัยด้วยนะ
ไลฟ์สดมา
เอาตรงนี้นะครับเนี่ย
ทำไงได้อ่ะ
เอาเชิญนะ ไปซื้อบัตรขวามือ นะครับซื้อบัตรขวามือนะครับขวามือสุดเลย
เบอร์ละ10 บาทนะครับ10 บาทเท่านั้นท่านจะซื้อกี่บัตรกี่เบอร์ก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไป
เราไม่จำกัด
ไม่จำกัด
แต่ไม่ให้เหมาแค่นั้นเอง
จะซื้อเป็น100 ใบก็ไม่ว่า
ไม่ว่าซื้อเป็นพัน 2,000ไม่ว่าแต่ไม่ให้เหมาเพราะว่าเราอยากจะให้พี่น้องประชาชน
ทั่วถึงกัน ทุกคนทุกท่าน
ใช่
เพราะว่าสมาชิกมีสิทธิ์ ทุกคน
อันเนี้ยกลัวเก้าอี้หายเหรอ ไม่ลุกไปไหนมากเลยเหรอ ห้องน้ำไม่เข้า
โอ้ข้างนอก
โอ้ไปดูดิ นี่เดินเหือเต็มหน้า รีดไขมันออกไปเยอะแยะเลยพี่เบนพี่เพนสวัสดี พี่เพนเมื่อไปนู่นหรือเปล่างาน เมื่อกลางวันอะ
ไป
เสียบไฟฟ้านะไม่ใช่เอาถ่านไปใส่ไม่ได้
มีสองคนร้อนหนาวอะไรนักหนา
เหรอ
นะ
ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
มีรุ่น
แล้วทำไมไม่ใส่ให้สีเหมือนชาวบ้านเขาล่ะ
เชิญได้เลยครับ10 บาท 10บาท
กลัวมันไม่เด่นใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันละ
อะไรเนี่ยทดลองอะไรกันนะ
ครับเอาเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้
สวัสดีค่ะแม่
ใกล้จะเวลา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ระดาวานแม่ลุนี
3 ทุ่มเท่าไหร่นะ 3 ทุ่ม 11 นาที
ขอบคุณค่ะ
นับถอยหลังไปอีก
โอ้วันนี้มาชื่นใจนะเนี่ย
20 นาที
คนเยอะนะชื่นใจ
แม่
ฮะ
แม่เจอแต่หน้าเก่า
หรือว่า
เออกลางวันก็เจอนะอันเนี้ย
งานทุกงาน
<laughs> ทุกงาน
ให้รู้ว่าอนันต์
ก็ลูกก็กลัวไม่มาไงลูกถามว่าแม่ไปหรือเปล่าแม่ไปหรือเปล่า
ก็คือน้องมีชื่อเสียง
ขนาดแม่ดาไม่ค่อยได้ไลน์คุยลูกยังบอก
มีคนรู้จัก
แม่เจอกันที่นครปฐมนะแล้วเราก็ไปทุกงานอยู่แล้วลูกกลัวแม่ไม่มา
ต้องใช้ชื่อว่าอนันต์ไมค์ทองคำแต่ณปัจจุบันเนี้ยน้องไม่ได้อยู่ในค่ายไมค์ทองคำแล้วนะครับก็คือใช้เป็นศิลปิน
สงสารลูกอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดานั่งพักแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ค่ะ
เดียวนะครับศิลปิน
ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะ
ที่มีค่ายชื่อนันอนันต์เฉยๆนะครับแต่ก็คนเดียวกันกับอนันต์
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว